เธอลากเขาไป ทำไมมันถึงต้องอยู่บ้าน
อือหือ
ไหน แต่นี่คือ before นี่คือ after อุ้ยตกใจไปดิ เกอร์ไปดิ งงไปดิ หักไปดิ โอเค มาดิ มาเจ้ ต้องไม่มีคนดูว่ะ คุณโกโก้ไม่เล่นละปะ ใครก็ใจมา สตรีมฉันที ได้ไหม เมื่อมันต้องใช้เวลาเท่าใด จากอินโดครับผม เรียบร้อยครับเมียลูกา นี่คือ before และนี่คือ after นะครับ